สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับกราฟสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็ได้มีการปรับตัวลงมานะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ย เขาไม่สามารถทำ high ใหม่ที่ สูงขึ้นไปกว่า 1985 ได้นะครับ ก็มีโอกาสปรับตัวลงนะฮะแล้วกราฟราคาเนี่ยเขาก็ได้ปรับตัวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อเช้านะครับ ตลาดเปิดมาก็ทุบเลยนะฮะลงมาที่ 1960 นะครับ ก็เป็นเป้าหมายที่ผมวางไว้ให้เนาะลงมาจาก 1968 นะครับ ถ้าใครถือ order sell อยู่นะฮะก็ได้ยาวเลยนะครับ เพราะว่าเขาลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เห็นไหมทุบลง ตอนแรกผมคาดการณ์ไว้ว่าเขาจะ rebound ขึ้นมานะฮะแต่ว่าตอนเนี้ย เขาทุบก่อนนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าโซนนี้นะครับ 1960 1960 เนี่ย ถ้าเขารับไม่อยู่นะฮะ จะมีโซนต่อไปนะฮะที่กราฟราคาเขาจะลงไปหาก็คือ 1950 นะฮะ ก็คือเส้นนี้ นะฮะก็เป็นแนวรับถัดไปนะครับ ก็เป็นแผนของ Day Trade เนาะเขาอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขามีโครงสร้างกลับตัวนะครับ ลงมาแล้วมี pattern กลับตัวยก low ยก high เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราไปรอที่ 1968 นะหรือว่าเราจะ follow buy ขึ้นไปก่อนนะครับ เขาอาจจะมีการ rebound หนึ่งรอบ อาจจะ rebound ที่ 1968 หรือไป rebound ที่ supply ตัวนี้ก็ได้ นะครับ แล้วอาจจะลงต่อนะฮะ อันนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าเขาขึ้น rebound นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ rebound เนี่ยทะลุเลยนะครับ ก็มองเป้าหมาย 1950 เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรมาสนับสนุนให้ทองคำขึ้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ โดยภาพรวมที่ผมเทรดเนี่ย ผมจะไม่ค่อยสนใจข่าวนะครับ จะดูโครงสร้างกราฟอย่างเดียวนะฮะอันนี้ break low ลงมาแล้วนะครับ กราฟราคาเนี่ยเขาก็ลงต่อนะเขาเด้งขึ้นมาเล็กน้อย แต่ไม่สามารถขึ้นไปถึงโซนด้านบนได้นะฮะ ลงมาโซนด้านล่างนะครับ เป้าต่อไปถ้าหลุด 1950 นะครับ ถ้าหลุด 1950 ได้ 1937 นะฮะเหมือนเดิมเนาะ เป้าผมเป้าเนี้ยก็ตั้งแต่แบบ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ ติดตามดูผมอยู่เนาะ 1950 1937 นะครับ ก็เป้าขึ้นนะครับยังเหมือนเดิมเนาะ ถ้าข้าม 1968 ได้ก็ไป 1985 นะครับ ถ้าตีเส้นไว้แบบนี้เราจะมีทิศทางนะครับ ทิศทางของราคา ถ้าขึ้นนะครับ จะไปไหนก็หาแนวต้านไง ใช่ไหมถ้าเราถือ order buy เราจะไปออกอีกทีตรงแนวต้านนะครับ ในแต่ละช่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่เนาะอันนี้จากกราฟราคาปัจจุบันนะขึ้นไปที่1968อ่ะก็500กว่าจุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ทันนะครับเราเข้า buy ไม่ทันเราก็ไปรอตบ sell นะครับถ้าเกิดว่าเขาเด้งขึ้นมา ไม่ทำ high ที่สูงกว่า high ชุดเดิมนะครับก็คือสูงกว่า1985นะครับก็รอถือ sell อย่างเดียวนะครับรอตบ sell ตามโซนเลย อันนี้ในกรณีแบบว่าเขาขึ้นแล้วลูดลงทีเดียวนะครับประมาณนี้เลยแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้ออเดอร์ sell มาเนี่ยเราต้องแบ่งออกนะครับ แบ่งออกตาม โซนที่ผมให้ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวรับแนวต้าน ที่กราฟราคามีโอกาสเด้งสูงนะครับดูกราฟในอดีตนะฮะเห็นไหม ขึ้นไปแล้วลงมานะครับ ชนแล้วก็เด้งขึ้นนะฮะแล้วก็เด้งลงเด้งขึ้นนะครับแล้วก็ตบลงมา ชนแล้วก็พักตัวนะครับ แล้วขึ้นไปต่อเห็นไหม คือเส้นพวกนี้มันมีนัยยะนะครับก็เลยแบบชนแล้วแบบ พักตัวนะครับ ก็แผนของ Day Trade นะครับอันนี้แผนของ Day Trade เราก็ต้องดูไปตามโซนนะครับถ้าหลุดโซนนี้ลงไปโซนล่างนะครับ อาจจะใช้การ confirm ที่ time frame เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครแบบ ชอบ aggressive หน่อยนะฮะ อย่างตรงเนี้ยถ้า M1 นะครับ ถ้า M1 เขา break high ได้แบบนี้ แสดงว่าโครงสร้างเขามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรอย่อ buy นะครับ ไปที่โซนด้านบน ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะอันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ volume ก็อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ถ้าเขาพักตัวลงไปได้เนี่ยก็1950นะครับอย่าลืมเนาะถ้าถือ sell ลงมาเนี่ยก็อาจจะถือได้ยาวนิดหนึ่งนะครับช่วง น่าจะได้ประมาณ1,000 กว่าจุดอยู่นะครับถ้าเกิดถือ sell ลงมา ใช่ครับ1,000 กว่าจุดตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะเวลานั้นผมจะไปอัปเดตโซน ที่ ไลน์ Open Chat นะครับก็คือ ไลน์ นี้นะฮะ ก็มีสมาชิกอยู่ 1,300 คนนะครับก็มีเพื่อนๆ trader หลายท่านนะครับก็มาแชร์กราฟแชร์แผนกันในกลุ่มนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะมีการอัปเดตโซนเพิ่มเติม หลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ากราฟเฉลยมาแล้ว ผมได้โซนใหม่ได้ pattern การเข้าเทรดใหม่หรือว่าผมเข้าเทรดแล้วเนี่ยผมก็อาจจะมาแชร์ไว้ที่กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับแล้วก็ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับผมก็จะมี รายละเอียดเนื้อหาอยู่ที่โน้ตกลุ่มนะครับมือถือเนี่ยก็กด 3 ขีดเข้าไปนะครับก็จะมีกลุ่ม Signal นะครับของ ทีมงานของผมนะแล้วก็จะมีคอร์สเรียน basic ของผมนะอยู่ในนี้แล้วก็จะมีคอร์ส advance ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะครับที่ผมมาบอกแบบนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าผมจะเข้ามาขายเนาะแต่ว่าผมเจอแบบคำถามเข้ามาว่า โค้ชสอน โค้ชมีคอร์สเรียนบางคนก็ไม่รู้นะครับบางคนก็ไม่ทราบว่าผมมีคอร์สเรียน เขาก็ไม่ได้ทักเข้ามาไม่ได้เข้ามาเรียนนะฮะแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็พูดไปในคลิปเนาะ แล้วก็มีแบบเพื่อนๆหลายๆคนที่เขายังไม่รู้เนี่ยเขาทักมาบอกว่าทำไมโค้ชไม่แจ้งทำไมโค้ชไม่บอกนะฮะ ทำไมผมเนี่ยไม่บอกนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เข้ามาใน ไลน์ Open Chat นะครับก็สามารถทัก ไลน์ส่วนตัวผมได้นะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็จะมีลิงก์กลุ่ม Facebook ลิงก์กลุ่ม ไลน์ แล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปอัปเดตในกลุ่ม ไลน์ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ